Mom&Son สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำบัวลอยไข่หวานแล้วก็บัวลอยทรงเครื่องกันนะคะ ก่อนอื่นไปเก็บอัญชันเพื่อทำสีของบัวลอยกันค่ะ อยากได้สีม่วงให้ใช้อัญชันเยอะน้ำน้อย สีน้ำเงิน เติมน้ำลงไปอีกค่ะ แล้วก็สีฟ้า ให้ใช้น้ำเยอะๆเลยค่ะ ก่อนอื่นมาเคี่ยวสีก่อนนะคะ ถ้าเราอยากได้สีขาวใช้นวดกับน้ำเปล่าหรือว่าน้ำกะทิได้เลยนะคะ เพื่อความมันนะคะ นี่เคี่ยวไปเลยนะคะ แต่ถ้าอยากได้สีเหลืองก็ใช้มันหวานหรือมันเหลืองก็ได้นะคะ แต่ EP นี้นะคะ ใช้แค่สีม่วง สีน้ำเงินแล้วก็สีขาวนะคะ แบบว่ารวบรัดนะคะ นี่เดี๋ยวนวดแป้งกันก่อนเลย ค่อยๆเติมนะคะ อย่าให้มันเละจนเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาเราต้มนะคะ มันจะติดกันแล้วก็เนื้อเขาจะยุ่ยนะคะ เพราะฉะนั้นค่อยๆเติมนะคะ เอาที่พอดีค่ะ ได้ละค่ะ เหนียวนุ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปทำชิ้นกันก่อนเลย ใครถนัดปั้นปั้นนะคะ ใครถนัดตัดตัดนะคะ เพื่อความรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวเราไปต้มบัวลอยกันก่อนนะคะ ลงต้มถ้าเนื้อบัวลอยลอยขึ้นมา ก็แสดงว่าเขาสุกแล้วนะคะ แล้วก็ช้อนไปน็อกน้ำเย็นไว้เลยนะคะ เพื่อความเหนียวนุ่มนะคะ นี่
รส
สีสวยค่ะ นี่มีทั้งสีม่วง
อัญชัน
สีน้ำเงินนะคะ
เร็วๆให้มัน
ทำไมไม่ทำ
ลอย
นี่ สวยหรือยังคะ ต้มกับใบเตยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเตรียมไข่หวานกันค่ะ นี่ต้มไข่สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ จะใช้ไข่เป็ดหรือไข่นกกระทาแล้วแต่ตามใจชอบเลยนะคะ นี่ ตามใจชอบเลยนะคะ พอเตรียม
โอเค
ไข่แล้วนะคะ
อืม
พอสุกแล้วช้อนขึ้นมาพักไว้ก่อนเลยนะคะ
ไม่เห็นเลย อ่ะไข่ต้ม
สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเตรียม
โอเค ปิดได้เหรอ
เครื่องอย่างอื่นไว้รอนะคะ มีข้าวโพด มีมันหวานนะคะ แล้วก็เราอยากจะเติมอะไรอีกก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกชิด
ส่งไปตรงนี้สัก
หรือเผือกนะคะ เผือกก็สำคัญนะคะ ขาดไม่ได้เพราะว่าเผือกทำให้ บัวลอยอร่อยยิ่งขึ้นนะคะ
กดวางเลยเหรอคะ
นี่ แล้วก็เตรียมตั้งเตานะคะ
โอเคค่ะ
น้ำตาล กะทิแล้วก็เครื่องต่างๆตามไปได้เลยนะคะ ถ้ายังไม่มันพอก็เติมกะทิ ลงไปอีกได้เลยนะคะ แล้วก็ เติมไข่หวานลงไปค่ะ รอเดือด อีกรอบหนึ่งก็ พร้อมเสิร์ฟค่ะ อร่อย เหนียวหนึบหวานมันนะคะ ครบเครื่องนะคะ เดี๋ยวเรา จะไปทำบัวลอย ทรงเครื่องกันต่อนะคะ อันนี้คือ น้ำ มะพร้าวนะคะ ตั้งเคี่ยวกับน้ำกะทิก่อนเลยนะคะ สูตรนี้จะบอกว่า อร่อยมากนะคะ ทำขายได้เลยค่ะ สูตรนี้ เคี่ยวน้ำตาลกะทิแล้วก็น้ำมะพร้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เตรียมเครื่องแล้วก็ เอาตามลงไปเลยนะคะ น้ำเดือดแล้วตามเครื่องต่างๆลงไปได้เลยค่ะ นี่ ฟักทอง เผือกหาไม่ได้นะคะ ก็เลยไม่มีเผือกนี่ น่าอร่อยหรือยังคะ สูตรนี้อร่อยมากนะคะ ลองทำกันดูนะคะ นี่สำหรับ EP นี้ ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ